รัก 4 ปีสุกงอม นักร้องหนุ่มสละโสดสาวนอกวงการเลื่อนสถานะสามีภรรยา อบอุ่นเรียบง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับงานวิวาหวานของศิลปินนักแต่งเพลงชื่อดังอะตอมชนกันต์กับพิมพ์แฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีก็ขยับสถานะแฟนเลื่อนสู่คู่ชีวิตกันแล้วพร้อมจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยมี2ครอบครัวและคนสนิททั้งในวงการและนอกวงการรวมเป็นสักขีพยานรักมากมายก่อนหน้านี้ 15 มกราคมหนุ่มอะตอมได้แชร์ภาพเคียงคู่แฟนสาวเข้ารับประทานน้ำสังเริ่มต้นชีวิตคู่ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารยินดีด้วยนะคะ